พืชในตระกูลโมรินดาซิติโฟเลียเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในนามโนนิที่เจริญงอกงามบนหมู่เกาะตาฮิติ ลักษณะพิเศษที่พบในตาฮิติคือ ดินที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากภูเขาไฟ ป่าดิบชื้นที่สะอาดบริสุทธิ์ แสงแดดในปริมาณที่พอเหมาะทำให้เกาะต่างๆ เหล่านี้เป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับพืชที่เป็นของขวัญจากธรรมชาตินี้
ตรา Tahitian noni คืออะไร ที่จริงทุกอย่างเริ่มขึ้นที่ตาฮิติ จากเรื่องราวความเป็นมาและกระจายออกไป TNI สร้างอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมา จนทำให้ชื่อเสียงของโนนิเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่มีใครสามารถกล่าวแบบนี้ได้ เราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตโนนิ เจ้าแรกที่วิจัยโนนิ และเจ้าแรกสำหรับโนนิคุณภาพ เราไม่เคยตามใคร เราไม่ได้เลียนแบบ เราเป็นผู้สร้างสรรค์ เราไม่ก๊อปปี้ เราคิดค้นนวัตกรรม ตรา Tahitian noni เป็นตัวแทนของความรัก เรื่องราวและความเป็นมาของพวกเรา Tahitian noni ก้าวไปเป็นหนึ่งในตราสินค้าชั้นนำของโลก เราทราบดีว่าตลาดต้องมีการแข่งขัน เราจึงตั้งใจไว้ว่าจะไม่มีใครนำหน้าเราได้ในเรื่องโนนิ เราตั้งใจว่าเราจะเป็นผู้นำในด้านผลิตภัณฑ์และการวิจัยเกี่ยวกับโนนิตลอดไป และเราจะไม่มีวันยอมเสียตำแหน่งผู้นำอย่างแน่นอน เพราะสิ่งต่างๆ เหล่านี้เมื่อคุณพูดถึงโนนิ คุณจึงเอ่ยถึงได้แต่เพียง Tahitian noni อินเตอร์เนชั่นแนลเท่านั้น
ที่เกาะตาฮิติ ในเมืองเล็กๆ ที่เรียกว่ามาเทอาเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตโนนิแห่งใหม่ที่มีความทันสมัยที่สุด มีกำลังการผลิตที่มากพอสำหรับผลิตโนนิในปัจจุบันหรืออนาคตที่ตลาดเติบโตและขยายตัวมากขึ้น โรงงานนี้เปรียบเสมือนอนุสรณ์แห่งการลงทุน ที่ Tahitian noni อินเตอร์เนชั่นแนลได้มอบไว้ให้กับตาฮิติ
ในทุกผลิตภัณฑ์ที่เราทำเราเริ่มจากต้นโนนิ โนนิเป็นตัวแทนเรื่องราวของเราบอกตัวตนของเราและสิ่งที่เราเป็น จากต้นได้แตกออกมาเป็น3องค์ประกอบหลัก ผล ใบ และเมล็ด จาก3องค์ประกอบนี้เราได้สร้างวัตถุดิบที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราจำนวนมาก วัตถุดิบเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบพื้นฐานของทุกผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์ภายใต้ตรา Tahitian noni เพราะวัตถุดิบที่เราสกัดออกมามีจำนวนมาก และเรายังค้นพบเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ดังนั้นความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่จึงไม่รู้จบ
จากแหล่งกำเนิดกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่อบอุ่น โนนิเพียวเร่ที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติ จะถูกส่งไปยังโรงงานผลิตซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุด ที่กวางโจวประเทศจีน ที่เลปซิกเยอรมนี ที่อำเภอชูบูในญี่ปุ่น และที่ยูทาห์สหรัฐอเมริกา ทั้งหมดนั้นคือโรงงานที่สร้างเสร็จแล้ว อยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลก ที่ทำให้เราอยู่ใกล้กับผู้บริโภคของเรามากยิ่งขึ้น โรงงานต่างๆทั่วโลกทำการผลิตน้ำผลไม้ Tahitian noni รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกหลายชนิด แต่ละที่จะได้รับการดูแลรายละเอียดทางด้านคุณภาพ และความบริสุทธิ์สะอาดเป็นมาตรฐานเดียวกัน Tahitian noni ดำเนินการผลิตด้วยโรงงานหลายแห่ง และผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง เช่นเดียวกันทุกๆขวด
มาตรฐานการผลิตปัจจุบันนี้สูงมาก สิ่งที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์จึงไม่ใช่ปัญหาเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นเราจึงสามารถผลิตน้ำโนนิให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพเดียวกัน ทั้งในจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ หรือในเยอรมัน
เมื่อผู้ควบคุม batch ได้ตรวจเช็คคุณภาพแล้ว จะเซ็นชื่อรับรอง แล้วก็ถึงเวลาของการบรรจุขวด ทุกขวดจะผ่านการ sterilize ฆ่าเชื้อก่อนการบรรจุ แล้วขวดจะถูกบรรจุแบบร้อน ด้วยการควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดเชื้อ ขวดจะถูกปิดผนึกด้วยซีลพิเศษ เมื่อติดฉลากแล้ว รหัสของ batch จะถูกพิมพ์ลงบนขวด เมื่อผลิตภัณฑ์ได้รับการตรวจสอบแล้ว จะถูกบรรจุเพื่อการจัดส่งภายในภูมิภาคหรือทั่วโลก ลูกค้าจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์Tahitian noni โดยวิธีการทางโทรศัพท์ ออนไลน์ หรือผ่านผู้จำหน่ายอิสระของ TNI
It starts with the heart. It lives in your soul. When you share it with someone, you can feel it start to flow.
จากต้นกำเนิดที่ไม่ธรรมดาของต้นโนนิ ผลิตภัณฑ์Tahitian noni แต่ละชนิดเดินทางไปสู่ตู้เย็นที่บ้าน หรือที่โต๊ะในบ้านลูกค้าที่รักสินค้าทั่วโลก ทุกขั้นตอนการผลิตได้รับการวางแผนอย่างรอบคอบ และมีการเก็บข้อมูล เพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าทุกราย จะได้รับประโยชน์ที่ดีที่สุดจากต้นโนนิ นี่คือกระบวนการที่ได้ถูกสร้างและพัฒนาขึ้น โดย Tahitian noni อินเตอร์เนชั่นแนลไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ที่ทำเช่นเดียวกับเรา
It starts with the heart. It lives in your soul. When you share it with someone, you can feel it start to flow. It lives on beyond you, a legacy untold. It's a treasure to the world. It starts with the heart.
หลายๆคนพูดว่าเราทำธุรกิจขายน้ำผลไม้ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำธุรกิจขายน้ำผลไม้ เราอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คน เราสร้างอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมา แล้วเราทำธุรกิจที่ทำให้ผู้คนที่ตาฮิติมีส่วนร่วม เรารู้สึกว่าเราทุกคนเป็นหุ้นส่วนกับพวกเขา เราทำไม่ได้ถ้าปราศจากพวกเขา พวกเขาก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเรา เราสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง จากต้นไปจนถึงประตูบ้านของคุณ ไม่มีบริษัทใดมั่นใจว่าทำได้และพูดว่าทำได้อย่างเต็มปาก เป็นเรื่องของครอบครัว เป็นชีวิต และเราก็มีคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอยู่รอบๆตัวเรา ในเวลาที่เรานำผลิตภัณฑ์ที่ดีไปเป็นพรให้กับอีกหลายล้านชีวิตของผู้คนทั่วโลก
จากทั่วทุกมุมโลก จดหมายจำนวนมหาศาลให้ความรู้สึกอบอุ่นดุจดังมหาสมุทรแปซิฟิกใต้
ไม่ทราบจะขอบคุณยังไงสำหรับสินค้าที่ยอดเยี่ยมนี้
นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมั่นจริงๆ
น้ำผลไม้ Tahitian noni เป็นพรที่งดงาม
ผมรักในคุณประโยชน์ที่ผมได้รับ
ขอขอบคุณที่นำของขวัญจากธรรมชาติมาสู่โลกของเรา
นี่คือพรที่มีต่อชีวิตของผมจริงๆ ขอบคุณ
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 When you share it with someone, you can feel it start to flow. It lives on beyond you, legacy untold. Treasure to the world. It starts with the heart.
ความสำเร็จของ TNI นั้นมีที่มา ที่จริงแล้ว Tahitian noni อินเตอร์เนชั่นแนลเป็นบริษัทที่ทำโนนิอันดับที่หนึ่งของโลก เป็นรายแรกที่ทำการค้นคว้าวิจัย เป็นรายแรกด้านคุณภาพ เป็นรายแรกที่ห่วงใย และเป็นผู้สืบทอดโนนิ และแผ่นดินต้นกำเนิดของพืชชนิดนี้ 10 ปีและยังแรงไม่หยุด นี่แหละ Tahitian noni อินเตอร์เนชั่นแนล
It lives on beyond you, a legacy untold. It starts with the heart.